สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครูฝ้ายอยู่ที่นี่เลยค่ะ ดอกไม้สวยที่ห้วยสำราญนะคะ วันนี้เราจะมาตะลุยแปลงดอกไม้กันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะเราเห็นแบบว่าคนถ่ายรูปลงเฟซเยอะมากนะคะ ว่ามาแบบถ่ายรูปกับแปลงดอกไม้สวยๆนะคะ ฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาลองถ่ายรูปแล้วก็มาตะลุยแปลงดอกไม้กันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศทางนู้นกันเลยนะคะ วันนี้เราก็มีช่างภาพฝีมือดีมาด้วยนะคะ ก็คือครูแนนนะไปครูแนนไปเราไปถ่ายรูปทางนั้นกันค่ะ นี่ครูแนนพร้อมนะคะ เสียดายวันนี้ครูยุ้ยติดภารกิจก็เลยไม่ได้มาด้วยนะคะ ส่วนมากจะเป็นดอกเบญจมาศนะคะ ตอนที่เราเห็นที่ ที่สีเหลืองกับสีขาวตรงนั้นนะคะ ดอกเบญจมาศแล้วก็ อ๋อนั่นเป็นดอกคัตเตอร์ ตรงนั้นเป็นดอกคัตเตอร์นะคะ และเราก็มาถึงแปลงดอกไม้แล้วนะคะ ด้านหลังนี้เป็นดอกไม้ อ่าเป็นดอกเบญจมาศนะคะ สวยมากมีแบบ เป็นสองสีออกเป็นสีครีมกับสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันนะคะ
พี่จังดอกพี่จังดอกไม้ลายลาย
สวยอ่ะ ตรงนั้นสีเหลือง ตรงนั้นมีสีเหลืองเยอะๆด้วย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงสีเหลืองเยอะๆนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวรอครูแนนแบบว่าเสร็จกล้องก่อนนะคะ ตื่นเต้นอุ้ยมีมีดอกสีแบบออกม่วงๆตรงนั้นด้วยอ่ะ ตอนนี้นะคะแบบว่าเขาก็กำลังเก็บดอกไม้ด้วย เพราะว่าก็จะเอาแบบไปส่งขายไปส่งร้านขายดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะคุณแนน น้ำมีน้ำด้วย เราจะเริ่มถ่ายตรงไหนดี
มีแต่น้ำดู
มีแต่น้ำจริงๆ นี่อยากได้สีได้สีเนี้ย ตอนนี้ครูฝ้ายก็อยู่ในทุ่งดอกไม้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็สังเกตดูว่าจะมีดอกเบญจมาศแบบหลายสีมากนะคะ สวยมากเลยนะคะ เนี่ยสังเกตดูตอนนี้ในมือครูฝ้ายอันนี้เป็น prop ในการถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มีแบบ มงกุฎ ออกแบบราชินีแห่งดอกไม้ นะคะ แล้วก็มี bubble อ่าเป่าแบบเป็นฟองน้ำสวยๆนะคะ ฟองโป่งสวยๆ แล้วตอนนี้เรากำลังหามุมถ่ายรูปอีกนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าครูฝ้ายจะถ่ายออกมายังไงนะคะ Feel เหมือนแบบแคทริโอนาเกรย์ได้แบบตำแหน่งนะคะ Miss Universe วันนี้นะคะมาตะลุยทุ่งดอกไม้ที่โรงเรียนบ้านห้วยสำราญนะคะ ก็รู้สึกว่าดอกไม้แบบว่าสวยจริง ๆนะคะ แบบว่าเราเห็นอยู่ในแบบ Facebook อะไรอย่างเงี้ยเนาะสวยมากนะคะแล้วเราก็มาสัมผัสด้วยตัวเองก็สวยจริง ๆนะคะ ใครที่แวะผ่านมาอุดรธานีนะคะ ถ้าอยากจะมาถ่ายรูปสวยๆแบบครูฝ้ายก็สามารถที่จะแวะเข้ามาถ่ายรูปได้นะคะ เช็คอินนะคะ ปักหมุดเลยนะคะที่ โรงเรียนบ้านห้วยสำราญนะคะ ก็ดอกไม้ช่วงนี้คือเขาจะปลูกวนไปเรื่อยๆอะค่ะ จะไม่มีแบบ มาแล้วไม่มีดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะปลูกวนไปเรื่อยๆเนาะส่วนวันนี้ครูฝ้ายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมภาพสวยๆทางเพจครูฝ้ายทาง Facebook ด้วยนะคะ บ๊ายบาย